สวัสดีครับผมพ้อกับบ่าวปัญญาเช่นเคยครับผม อันนี้ก็ช่วงเย็นๆครับผมช่วงห้าโมงแลงครับ มากะมาพบพ้อกับบ่าวปัญญาคนเมืองร้อยเกิดอีกเช่นเคยครับผมกับบรรยากาศฝนตก ชุ่มฉ่ำใจเลยครับผมนี่ครับ มาถึงบ้านถึงไอ้ห้องพักก็ดีครับผมมาถึงห้องพักก็ดีครับฝนตกนี่ ตกแฮงอยู่ครับผม อืม เป็นไงเนาะครับพี่น้องฝนตกกันบ่ครับทางพี่ทางน้องครับ ฝนตกคือทางหม้องบ่าวปัญญาอยู่บ่ครับ ทางลาดพร้าวตกได้ทุกมื้อเลยครับเนี่ยครับ บรรยากาศครับฝนตก แต่ว่ามื้อนี้ตกมีลมครับบ่คือมื้อวานครับ มื้อก่อน มื้อก่อนนี่ตกบ่มีลมมื้อนี้ลมแรงคักนะครับต้นไม้นี่ครับ แต่ว่าตกมีลมนี่อากาศดีเดะครับ อากาศร่มเย็นดีครับ ก็ เย็นสบายดีครับบ่อ้าวบ่บ่ร้อนบ่อ้าวครับ ฟังเสียงฝนเสียงลมครับพี่น้อง เห็นเนาะครับทางพี่ทางน้องครับทางต่างจังหวัดครับทางร้อยเอ็ด สารคามขอนแก่นอุบลอุดรนะครับหนองคายนะครับฝนตกคือจั่งทางกรุงเทพบ่น้อครับผม นะครับ ทางบ่าวปัญญาอยู่ลาดพร้าวนี่ตกดีขนาดครับเนี่ยครับ นี่ ว่าอยู่กรุงเทพบ่าวปัญญาอยู่หอพักนะครับผม บ่าวปัญญาอยู่หอพัก ครับ เป็นหอพักของมะครับ นี่อันนี้เป็นบ้านมะครับ มะนี่เพิ่นก็ ดูแลบ่าวปัญญามาแต่น้อยแหละครับตั้งแต่สมัยบ่าวปัญญามาเรียนอยู่กรุงเทพนี่ครับก็มาอาศัยอยู่กับมะนี่แหละครับตั้งแต่น้อยๆแหละครับ จนใหญ่ขึ้นมาครับก็ได้มาอยู่กับมะนี่ครับสมัยแต่กี้มะอยู่บ้านหลังเก่านี่ครับ บ่าวปัญญาก็บ่ทันมีเวลา ไปรื้อช่วยเพิ่นอยู่ครับบ่ทันมีเวลาไปจัดการนะครับ บ่ค่อยว่างแต่ว่าไปเปลี่ยนหลอดไฟก็ยังบ่ทันได้เปลี่ยนให้มะอยู่ ครับ มะเพิ่นเป็นอิสลามนะครับแต่ว่าผมหั้นเป็นพุทธนะครับแต่ว่าก็ อยู่กับเพิ่นมาแต่น้อยน้อยครับผม ตั้งแต่มาเรียนอยู่กรุงเทพนะครับผมเป็นเด็ก เด็กเรียนไอ้เด็กเทพเดะครับผม บ่าวปัญญาก็เรียนอยู่โรงเรียนในซอยเนี่ยครับโรงเรียนสุเหร่าดอนสะแกเนี่ยครับ ที่อรสาเรียนครับน้องนิ้งเนี่ยครับ เป็นโรงเรียนเดียวกันกับน้องนิ้งเรียนเลยครับ <laughs> พอเรียนจบแล้วลูกก็มาเรียนต่อครับเป็นโรงเรียนประถมนะครับ โรงเรียนสุเหร่าดอนสะแกนะครับ นี่ครับจะตั้งอยู่ทางหลังนะครับอยู่สุดซอยเลยครับ สมัยแต่กี้บ่าวปัญญาก็ เรียนอยู่ในตึกนี่แหละครับ อยู่ในในซอยนี่แหละครับ แต่อยู่นี่แต่น้อยแล้วครับผมนี่ ก็คุ้นชินอยู่นี่ครับเพราะว่าเหตุการณ์เฮ็ดงานก็ กลับมาอยู่หม้องเก่าครับบ่บ่ได้ไปไสครับทั้งๆที่ ย้ายกลับไปร้อยเอ็ดแล้วรอบหนึ่งครับกลับมากลับมาอยู่หม้องเก่าเนี่ยแหละครับ เพราะว่าก็คุ้นชินหม้องนี้นำครับก็เทิงก็อยู่ใกล้มะนำ ไว้คอยดูแลมะนะครับผม มะเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดให้เพิ่นนะครับ อันนี้ป่าบักฟักครับบักฟักบักแฟงครับ นี่เครือบักฟักบักแฟงครับขึ้นเทิงหลังคานะครับ เขียวปึ๊ดเดี๋ยวจักหน่อยก็เป็นหน่วยครับ นี่ นี่เบิดของกินบ้านบ้านเราครับใบยะนอกยะนางครับเบิดครับบรรยากาศหอพักที่บ่าวปัญญาอยู่ครับ ก็มาอยู่นำมะก็ ถือว่าประหยัดครับเพราะว่ามะเพิ่นก็บ่ได้คิดอิหยังเราแพงนะครับ บางทีก็แทบจะบ่บ่ให้คิดเงินบ่าวปัญญาเลยครับ แต่ก็เกรงใจครับเราก็จำเป็นต้อง จ่ายนะครับผมเพิ่นก็เฮ็ดหอพักเราก็ต้องจ่าย ค่าที่พักธรรมดาล่ะครับ อืม บ่าวปัญญาก็ดูแลครับหม้อฟงหม้อไฟหลอดฟงหลอดไฟทุกอย่างในนี้ครับ ก็ดูแลช่วยมะเพิ่นนะครับผมนี่เฮ็ดให้มะเพิ่น เนี่ยเป็นบรรยากาศนะครับฝนตกเย็นๆนะครับผม แต่ว่าผมโทรกลับบ้านว่างหั้นโทรไปหาแม่แม่ว่าฝนก็บ่ตกเดะครับ เพราะว่าบ่าวปัญญาโทรกลับไปว่าแม่ฝนตกบ่น้อทางพู้นครับบ่ได้บ่ได้ตกครับ ลมพัดวีวีอยู่ครับ อืมเย็นดีครับผมบรรยากาศเย็นสบายครับนี่ ลมพัดบรรยากาศนี่ ชุ่มฉ่ำเลยครับผู้ใดอยู่ลาดพร้าวหรือว่าอยู่ทางใดครับ ที่รับชมอยู่ก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อครับผมว่าฝนตกบ่นะครับว่าจั่งใด นะครับ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันครับผม เราก็คุยกันช่วงเย็นๆนี่แหละครับผมบ่ได้มีหยังครับเพราะว่า บ่าวปัญญาก็เพิ่งเลิกงานกลับมาครับนี่ เพิ่งเลิกงานกลับมาครับผม มาถึงช่วงห้าโมงครับมื้อนี้ไปแต่เช้าครับก็เลยได้กลับมาเร็ว เพราะว่าปกติบ่าวปัญญาก็เข้าบ่ายโมงก็จะเลิกสามทุ่มนะครับแต่ว่ามื้อนี้กลับมาเร็วครับ เออ กลับมาเร็วเราก็ได้มาอยู่บ้านเร็วครับ ฝนตกครับลมก็เย็นสบายดีครับผม บรรยากาศนะครับ อันนี้อยู่ลาดพร้าวเก้าสิบแปดทับหนึ่งนะครับ วิวนะครับ ข้างคลอง สวนยานางเด้อนะครับผม นี่ เอาเบิ่งเบิ่งเด้อครับผม บรรยากาศนะครับช่วงฝนตก ช่วงแลงๆนะครับเย็นสบายมื้อแลงนอนสบายครับผม บ่สบายจั่งใดครับผมติดแอร์กันทุกคน <laughs> ติดแอร์กันทุกห้องครับ <laughs> เนี่ยครับ อ่าได้เนาะครับแต่ว่าว่าปัญญาบ่มักดอกครับมักบรรยากาศบ้านบ้านธรรมชาติธรรมชาตินี่ล่ะครับผม นี่ เขียวเขียวจั่งซี้ครับมักครับ ว่าสิปลูกผักบุ้งผักหยังอยู่เทิงอั่นระเบียงเดะครับ ถูกจ่มก่อนครับผมเพิ่นว่าไว้ถ้าปลูกต้นไม้เพิ่น เพิ่นบ่ให้บ่าวปัญญาปลูกนะครับ นี่ บ่าวปัญญาก็มักธรรมชาตินะครับ อยู่บ้านสมัยแต่กี้อยู่เลยก็ปลูกบักถั่วปลูกบักอือนะครับ โอ้ไปกินบักบวบมื้อนี้ครับ อู้ดกคักครับผมส่ำสิกินครับ อยู่นำบ้านเราครับ เอามาอยู่กรุงเทพแล้วมาซื้อครับ แต่ว่ากลับไปว่างหั้นเราก็เอามากระสอบหนึ่งอยู่เดะครับผัก เอามาจากบ้านครับน้องไปเก็บให้น้องชายไปเก็บให้ครับ แล้วมีปลูกนะครับ อืม อยู่หม้องจอดรถครับบ่าวปัญญาก็จอดรถไว้นี่แหละครับผมนี่ ก็ได้นี่ครับ เดี๋ยว บ่าวปัญญาก็จะขอไอ้ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับมื้อนี้ เพราะว่า อยู่ในช่วงฝนตกนะครับ อืมเราก็แค่ว่ามาคุยกันเบิ่งครับว่าบ้านพี่น้องฝนตกบ่ทางบ่าวปัญญาน่ะ ฝนตกนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวปัญญาก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ แล้วพ้อกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับผม